งดงามตลอดเวลา จนกว่าจะถึงเวลาจุติ ไม่มีความแก่บังเกิดขึ้น เหมือนในเมืองมนุษย์
โคราชเนี่ย
วิมาน
รถยังเอ่ย
คือที่อยู่อาศัยของเทวดา ล้วนมีความวิจิตรงดงาม มีขนาดแตกต่างกัน มีความเป็นอยู่สะดวกสบาย มีอาหารทิพย์บังเกิดขึ้น มีบริวารคอยรับใช้ใกล้ชิด
แนว
มีเสื้อผ้าเป็นทิพย์วิจิตรงดงาม บังเกิดขึ้นให้สวมใส่
ถ้ามีเงินบ่
แต่ละวันเพลิดเพลินบันเทิงอยู่กับการชมสวน
บ่ท่านมีเงิน
การสังสรรค์ระหว่างทวยเทพทั้งหลาย
ซื้ออันนั้นบ่แล้ว ซื้อเมมบ่แล้ว ซื้อเมมรูปถ่ายบ่แล้ว
ส่วนจะอุบัติขึ้นณสวรรค์ชั้นไหน เป็นเทวดาประเภทไหน
หลายอยู่เต็มรถแล้ว
อยู่ในฐานะอะไร
เน้นบ่ได้ไปจังหวัด
ขึ้นอยู่กับบุญที่ได้สะสมเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์
เน้นบ่ได้มาจักคน
ไม่ใช่เงินทอง ที่ดิน
กับอาจารย์กับโยม
หรือปริญญาใดๆที่สะสมไว้
ซื้อจักสิซื้อรุ่นใดเนาะ
ทำอะไร ได้ไปสวรรค์ เพราะเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ได้สร้างกุศลกรรม หรือการทำความดีทุกชนิดเช่น ปฏิบัติตนด้วยการรักษาศีลทั้งเบญจศีล ศีลห้า และเบญจธรรมเป็นเนืองนิจ ชอบสดับตรับฟังพระธรรม